ใครจะรู้ว่าเกมที่มีภาพที่เป็นสีพาสเทลน่ารักน่ารักแบบนี้ จะถูกจัดให้อยู่ในหมวด horror และน่ากลัวและมี jump scare เออ และนี่คือ BunnyTale นะครับผมเดี๋ยวเราไปกดเล่นกันเลยละกัน เราไม่มีข้อมูลอะไรทั้งนั้น ที่ผมเข้ามาเล่นเนี่ย เพราะว่าเกมนี้เขาบอกว่ามันมี jump scare ด้วย จริงเหรอ แล้วมันจะเป็น jump scare ยังไง อ่า ตอนนี้เราอยู่ต่อหน้าคิงบันนี่นะครับ ผมเป็นพระราชากระต่าย สวัสดี พวกเราเนี่ยอดทนอย่างมากในการรอคอยให้นายมาถึง นายเห็นหรือเปล่า เมืองดีวิวของเราตอนนี้กำลังตกอยู่ในอันตราย วิ คุณเห็นใช่ไหม เมื่อกี้หน้าตาของคิงบันนี่ มีเลือดไหลออกจากตานะครับ สิ่งนี้เนี่ยมันทำให้ประชาชนของเราเนี่ยเศร้าหมองทำให้ก้อนเมฆที่เราใช้อาศัยอยู่เนี่ยอยากที่จะหายไป นายคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยคืนความสุขให้กับประชาชนและเมืองของเรา เอ๊ะ คุ้นๆนะ <laughs> อย่าบอกนะว่าท่านเนี่ยก็เคยมาคุยกับคิงบันนี่มาก่อน พวกเราหวังว่านายเนี่ยจะช่วยพวกเราได้ เออ แล้วก็เราเนี่ยจะไม่ออกไปข้างนอกอย่างเด็ดขาด เพราะว่าครึ่งหนึ่งของปราสาทของฉันเนี่ยมันตกจากก้อนเมฆไปแล้ว ได้โปรดไปตามทางของคุณเถอะ โอเคครับ ตอนนี้คือเราต้องไป ช่วยเอ่อเมืองกระต่ายเหรอ จำชื่อไม่ได้แล้วอะไรวิววิวสักอย่างหนึ่งบันนี่วิวแล้วกัน <laughs> โอเค แล้วก็มีบริการสองคนนะครับ หน้าตายิ้มแย้มแล้วก็มีเอ่อคิงบันนี่นะครับ โอเค ไปเลยแล้วกัน อุ้ย ได้ยินเสียงปืนนะเฮ้ย มีการ มีการเหมือนมีการยิงนะ แล้วก็โอ้โหชัวร์เลยไอ้นี่มึงเป็นคนชั่วแน่นอน เมื่อกี้เนี่ย มีการลากลากศพกระต่ายหรือเปล่า ลากไปแล้วก็ทำความสะอาดเลือดแถวนี้ด้วย แก แกนี่แหละ เป็นคนชั่ว นายมองอะไรเหรอ เอ้า เราคุยกับมันไม่ได้นะครับ ไอทีได้ไหม หยุดคุยกับฉันได้แล้ว คุยอีก หยุดคุยกับฉัน หยุด โอเค โอเค หยุดก็หยุด เมืองที่น่ารักแบบนี้ แต่ดูแล้วเนี่ย ทุกๆอย่างจะอันตรายนะ มีการยิงกันตะเกียเสียงปืนแน่นอน แล้วก็เท่าที่ผมสังเกตนะครับ ประชาชนเนี่ยจะมีหน้าตาที่เศร้าหมองนะครับ ส่วนไอ้คนยิ้มยิ้มเนี่ยผมว่าอันตราย ผมเดาละกันว่า ไอ้พวกที่ยิ้มยิ้มเนี่ยคือไอ้พวกคนร้าย และเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย คือเหมือนตอนนี้ทุกอย่างจะถูกปกปิดไว้นะครับ ไม่ว่าจะมีอะไรก็แล้วแต่ เฮ้ย เราไปดูข้างหลังได้ด้วยว่ะ ไหนขอดูหน่อยสิ มีอะไรไหม มีอะไรไหมในนี้ในนี้น่าจะเป็นเขาวงกตนะแสดงว่าต้องมีอะไรแน่นอน เดี๋ยวขอดูหน่อย มีสายไฟ ไม่น่าใช่สายไฟแล้วแหละเฮ้ยมีแว่นนะครับ เฮ้ยมีแว่นแล้วก็มีดด้วย อาวุธสังหารอย่างแน่นอน เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเนี่ยแต่ว่าดนตรีนี่มันน่ารักจริงๆเลย ไม่เป็นไรไปต่อ เราก็รีบๆหาของแล้วก็โอ้ยเฮ้ย เอาแล้วไงไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องปกติแล้วครับ มี jump scare ด้วยเป็นหน้าตาของกระต่ายที่เลือดเต็มหน้าเลย โอเคเราออกมาแล้วนะไม่เห็นมีอะไรเลยลองคุยกับเขาไหม ช่วยพวกเราด้วยได้โปรดฉันหาแว่นของฉันไม่เจอฉันเนี่ยทำงานอยู่ในสวนหลังตรงเนี้ยแล้วฉันก็ทำหายไปที่ไหนสักที่หนึ่งฉันจะทำมันด้วยตัวเองก็ได้นะแต่ว่าฉันมองไม่เห็นไงได้โปรดช่วยฉันด้วยเอ้ยแต่เราได้แว่นมาแล้วนี่คืนเลยไหม เฮ้ย ขอบคุณนะคุณเจอมาได้ยังไงเนี่ยตอนนี้ฉันเห็นแล้ว อ๋อ อ๋อพอเราช่วยเขาเสร็จครับตอนนี้หน้าตาเขาก็ยิ้มแย้มแล้วแค่นี้เหรอแสดงว่าเราต้องไปช่วยประชาชนทุกคนเลยที่หน้าตาบึ้งนะครับถูกไหมหน้าตาบึ้งตึงเราก็ไปช่วยเขาถูกไหมโอเคแต่ว่าตะกี้ใครแม่งผลักของตกมาใส่วะน่ากลัว ไปต่อแล้วกัน มี Sun and Cloud อ๋อเป็นร้านขายอะไรเหรอ เหมือนจะขายอาหารนะครับเป็น แครอทนะครับแครอทซุป แครอทมัฟฟินแครอทลูกอม ลูกอมแครอทแล้วก็แครอทรสแครอท แครอทพายแครอทเค้กราคาเนี่ยส่วนใหญ่จะฟรีหมดเลยนะครับแล้วก็แครอทธรรมดาเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบห้า บาท แต่ว่า แครอท ที่เป็นซุปที่เป็นมัฟฟินที่เป็น candy ฟรีอย่างนั้นน่ะเหรอราคามึงไม่สมเหตุสมผลเลยนะอุ้ยแต่ว่าหน้าตามันยิ้ม ถ้าหน้าตามันยิ้มแสดงว่า มันอาจจะเป็นคนชั่ว เฮ้ยนี่แหละ Moon and Star ร้าน Moon and Star ทำไมไม่มีใครซื้อของของฉันเลยล่ะอ้าวสวัสดีครับคุณมาที่นี่เพื่อช่วยผมใช่ไหมได้โปรดช่วยแขวนโปสเตอร์ให้ผมสามอันได้หรือเปล่าหวังว่ามันจะช่วยให้คนเนี่ยเห็นมันนะ โอเคแล้วก็คือต้องไปแขวน แขวนอะไรนะแขวน โปสเตอร์ให้เขาใช่ไหมและอันนี้อะไรเนี่ย คุณถูกแปะไว้บนนั้นได้ยังไงช่วยด้วยครับผมปีนขึ้นมาบนนี้แล้วผมก็ติดเอาบันไดมาช่วยผมหน่อยโอเคก็คือเราต้องไปแปะโปสเตอร์แล้วก็ เอาบันไดมาช่วยไอ้นี้ด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปแปะโปสเตอร์ก่อนแล้วกัน อันนี้น่าจะแปะได้นะโปสเตอร์เนี่ยไม่ได้วะอ๋อนี่คือคนที่เราช่วยไว้ทั้งหมดนะครับนี่คือคนแรกเราเพิ่งช่วยไป อันนี้หาแว่นไม่เจอ โอเคเดี๋ยวเราไปหาแว่นแล้วก็แปะโปสเตอร์นะครับอ่านี่แปะโปสเตอร์ชัวร์เลย โอเค แปะโปสเตอร์แล้ว คนนี้ก็เศร้านะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาช่วยเขาแล้วกันเนาะ โอเคตรงนี้มีแครอทมี ตัวอักษรนะครับอาจจะเอาไว้ใช้ทำอะไรก็ได้ อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะโอเคเดี๋ยวใจเย็นๆนะผมไปแปะให้แล้วอันนึงครับไม่ต้องรีบร้อนนะไม่ต้องรีบ อันนี้เราเจอบันไดแล้วครับเก็บบันไดไปเลย ซึบ แล้วก็หาที่แปะโปสเตอร์อีกสองที่ ซึ่งที่แปะโปสเตอร์อยู่ตรงไหนหรอนี่นี่นี่ตรงนี้ ผมว่า ไอเดียคนชั่ว เฮ้ยแต่พอเราช่วยเขาเขาก็ยิ้มนะแสดงว่าเขาอาจจะไม่ชั่วก็ได้หรือเปล่าเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วตรงนี้ แปะเลยเรียบร้อยครับแล้วก็เอาบันไดมาช่วยเด็ก แมปขอบคุณครับผมจะไต่ลงไป โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณมากนะครับ โอเคเราช่วยเด็กไปแล้วนะครับอีกคนนึงต่อไป ต่อไปก็นี่อ่ะฉันช่วยนายเสร็จแล้ว โอ้ยขอบคุณมากเลยดูซิว่าจะมีลูกค้ามาหรือเปล่ามันได้ผลเรามีลูกค้ารายแรกแล้วอ๋อมึงเพิ่งเปิดร้านเหรอเนี่ยว้ายลูกค้ามึงหน้าตาไม่ค่อยโอเคเลยนะ เออแต่ว่าก็ปกติแล้วนะหรือว่าเราตาฝาด เป็นไปได้นะว่าเราตาฝาด ไม่ฝาดหรอกจริงๆแล้ว <laughs> ตากูจะฝาดได้ยังไงวะเห็นชัดๆเลยเห็นหลายรอบด้วย <laughs> เดี๋ยวเราไปช่วยประชาชนอื่นต่อเลยครับดูซิว่าเหลือกี่คน เหลืออีก หกคนเลยเหรออ่ะช่วยหน่อยเบนนี่แครอท ขายแครอทหรือเปล่าแครอทของฉันน่ะมันหายไปอะดิมันน่ะเคยอยู่บนกระดานนี้เมื่อวานนี้เองมันไปไหนก็ไม่รู้ช่วยหน่อยได้ไหมช่วยหามันหน่อยโอเคเราต้องหาแครอทให้กับเบนนี่นะครับ แล้วคนนี้ล่ะทำอะไรไหนรับสอง quest เลยแล้วกันเออช่วยฉันหน่อยได้ไหมบ้านของฉันเนี่ยมันเต็มไปด้วยควันไปหมดเลย ควันเนี่ยมันลงมาจากปล่องควันฉันก็เลยเข้าไปไม่ได้ได้โปรดนะช่วยฉันหน่อยทำไมมันเกิดอย่างนั้นขึ้นก็ไม่รู้ช่วยหยุดบันที โอเคมีควันอยู่บนปล่องไฟบ้านเขานะครับแล้วก็ ช่วยตามหาแครอทเหรอ โอเคมีแครอทกับปล่องไฟ แล้วผมจะทำยังไงกับปล่องไฟเขาล่ะแล้วผมเก็บแครอทเฉยๆได้ไหมเออเนี่ยเก็บแครอทอุ้ย ใครอะ เอ <laughs> Who are you แกเป็นใคร เดี๋ยวเราเอาแครอทไปให้เบนนี่ก่อนแล้วกัน น่าจะใช่นะเอาเบนนี่เอาแครอทมาให้ขอบคุณมากเลยนะอ่ะเอา coin ไป โอ้ยเราได้เหรียญด้วยเหรอ เอาเหรียญไปทำอะไรอ่ะ แล้วเราก็เอาเหรียญมาให้คนนี้บอกว่าเออไปซื้อบ้านใหม่แล้วกันนะ ช่วยหาหน่อยได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นขึ้นไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเราไปภารกิจอื่นก่อนแล้วกันช่วยคนอื่นก่อน เบนนี่เราช่วยไปแล้ว My house is sick บ้านของฉันมันแปลกประหลาดนะมันเหมือนจะป่วยฉันไม่มีเงินพอที่จะซื้อแครอทเค้กที่จะทำให้มันเนี่ยรู้สึกดีขึ้นนายช่วยหา เหรียญสักเหรียญหนึ่งได้ไหมแล้วก็ซื้อแครอทเค้กมาให้ฉันหน่อยโอเคเรามีเหรียญหนึ่งพอดีนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อแครอทเค้กนะครับก็คือไอเหรียญที่เราทำ quest มาเนี่ยเอาไว้ใช้ทำ quest ต่อได้นะครับ ไอร้านนี้ดูจะไม่ค่อยดีแหละเอาร้านนี้แล้วกันเอ่อขายไหมแครอทเค้กไม่ขายวะอ่ะซื้อร้านนี้ก็แล้วกัน ฉันเห็นว่านายเนี่ยมีหนึ่งเหรียญพอดีอยากซื้อแครอทเค้กไหม ซื้อสิครับ เฮ้ยแต่กี้เขาพูดอะไรอ่ะอ่านไม่ทันอ่ะไม่เป็นไรเอาแครอทเค้กมาแล้วกัน แต่เมื่อกี้เนี่ยเหมือนเขาจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งจะหลุดปากพูดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าพูดไม่สุดแล้วเขาก็เปลี่ยนคำ อุ้ย นายได้มาจริงด้วยฉันให้บ้านฉันกินแล้วแล้วมันก็น่าจะรู้สึกดีขึ้นหรือเปล่าก็ยังสีเดิมอยู่เลยขอบคุณมากนะ บ้านของฉันเนี่ยรู้สึกดีขึ้นแล้ว <laughs> โอเคก็ได้วะ ไปต่อ เฮ้ยมีเด็กเศร้าอยู่ครับเด็กเศร้าหมอง ผมทำตุ๊กตาผมหล่นนะครับพี่ผมเดินกับพ่อแม่ผมอยู่ในป่าเมื่อกี้นี้แล้วผมก็ทำมันหล่นครับพี่ช่วยไปเอามันคืนมาให้ผมได้ไหมแม่ไม่อนุญาตให้ผมเข้าไปคนเดียวโอเคได้เลยน้อง พี่เนี่ย เจ๋งอยู่แล้วในป่าจะต้องมีตุ๊กตาให้น้องอย่างแน่นอน อืมในป่าในป่าเฮ้ยเจอแล้ว นี่แต่มันดูเหมือนแบบแอบแอบอุ้ย เสียงอะไรอะ เสียงอะไรแมะตะเกียไม่มีเนาะรับ quest ต่อดีกว่า สวัสดีค่ะฉันเนี่ยทำสตูเอาไว้แล้วฉันต้องการแครอทห้าอันเลยแต่มันแพงเกินไปที่ร้านค้าเนี่ยคุณช่วยหาแครอทให้ฉันสักห้าอันได้ไหม อ๋อแครอทในป่าใช่ไหมโอเคโอเคเดี๋ยวไปหาให้นะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเอาของเล่นไปให้เด็กก่อน แม่สถานที่นี้มันก็เป็นสถานที่ที่ก็ไม่ไม่ได้น่ากลัวมากนะแต่มันก็น่ากลัวอยู่นะอุ้ยพี่เจอมันจริงด้วยขอบคุณนะครับโอเคช่วยเด็กไปแล้วตอนนี้เหลือกี่คนครับ เหลือบ๊อบเหลือแฮร์รี่แล้วก็เอวานะครับไปเอวาก่อนละกัน เอวาเนี่ยก็คือเก็บ แครอทให้เขาห้าอันหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าโอเคเรียบร้อยมานี่นะ ขอบคุณมากนะตอนนี้ฉันทำสตูได้แล้ว โอ้ ประเภทไหนกันเนี่ยอ๋อประเภทไหนอะเหรอเธอไม่ต้องรู้หรอกนะ ไม่มีอะไรพิเศษหรอก ธรรมดาธรรมดา อุ้ยอันนี้คือให้เราเหรอไม่ใช่อ่ะก็คือเอามาโชว์เฉยๆอีเวน ต่อไปน่าจะเป็นบ๊อบนะคนนี้ เอ่อพืชของฉันนะมันไม่โตเลยจะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมฉันไม่ได้รดน้ำพวกมันและฉันก็ไม่คิดว่ามันจำเป็นมันจำเป็นสิเพื่อนโถ่เอ้ย ฉันเดาว่าฉันน่าจะลองดูนะแต่แต่ฉันคิดว่าฉันทิ้งบัวรดน้ำเอาไว้ที่เอ่อที่สวนน่ะนายช่วยไปเอามาให้ฉันหน่อยได้ไหมโอเคได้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 บัวรดน้ำไว้ที่สวนเหรอสวนไหนวะสวนไหนวะ เมื่อกี้มีดวงตานะครับดวงตาที่เป็นหน้าตาของดวงใจ ฮึบ ตอนนี้เหลือแค่สองคนใช่ไหมถ้าเราคืนของให้บ๊อบปุ๊บก็จะเหลือแค่แฮร์รี่ แฮร์รี่ที่บ้านเขาเกิดอะไรก็ไม่รู้อยู่ที่ปล่องไฟ แต่ว่าเราก็หาทางขึ้นไม่เจอนะ เอาคืนก่อนแล้วกัน เอาของคืนให้เขาก่อนแล้วกันนะบ๊อบ นายเจอมันแล้ว อันนี้คือกำลังรดน้ำอยู่เหรอ โอเคฉันจะไปโอ้โห โอ้โห ว้าว มันมันใช้งานได้ด้วยเออมันใช้งานได้สิมึงลืมรดน้ำไอ้บ้าเอ้ย ขอบคุณมากนะเพื่อนโอเคสวย ตอนนี้เหลือแค่แฮร์รี่คนเดียวนะครับ แล้วววิธีที่จะขึ้นไปบนบ้านแฮร์รี่มันไปยังไงวะ เนี่ย เข้าไปยังไงล่ะ อ๋อ มันมีพัดลมอันนี้ พัดลมอันเนี้ยมันเป่าควันกลับเข้าไปในไอ้นี่นะครับ ปล่องไฟของบ้านไอ้เนี่ย บ้านไอ้แฮร์รี่นะครับ เราต้องขึ้นไปตรงนั้นให้ได้ ซึ่งวิธีขึ้นไปตรงนั้นเนี่ยจะไปยังไงวะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ต้องขึ้นไปตรงนี้ซึบ ถ้าขึ้นไปตรงนี้ได้ปุ๊บ ก็ต้องเดินมาทางนี้ ทางนี้ปุ๊บ ก็ต้องไต่ขึ้นไปทางนี้เหรอปึ๊บ ต้องปีนขึ้นนี้ปะน่าจะใช่นะปึ๊บโอเค สวยสวยสวยแล้วก็ไปปิดปุ่ม ปิดปุ่มปึ๊บ ปิดแล้ว โอเค ควันไม่ออกแล้วนะครับ ไป ลุย เฮ้ย มีคนโดนแทงอีกแล้ว ขอบคุณมากนะ ที่ช่วยฉัน อ๋อ อันนี้ อันนี้คิงบันนี่บอกเลยครับ นายทำได้จริงๆด้วย มาเจอกับฉันเพื่อที่จะได้รับรางวัล โอเค เดี๋ยวเราไป เอ้ย แต่ว่าตะกี้ เรื่องราวมัน มันจะยังไม่จบแบบนี้ใช่ไหม มันต้องไม่จบแบบนี้นะ ทุกๆคนในเมืองก็ดูแปลกๆนะครับ แต่ว่าเอ่อไม่ใช่ตุ๊กตาไอ กระต่ายเนี่ย ตัวที่โดนฆ่าเป็นสีขาวหมดเลยนะ อืม ไม่รู้เหมือนกันว่ามีกิมมิคหรือมีข้อความอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับไหนพระราชามีอะไรให้ฉันหรือเปล่า อ่า ยินดีด้วยนะ นายเนี่ยช่วยเหลือเมืองนี้ไว้ได้ แต่ว่าโชคร้ายจริงๆเลย นายเนี่ยจะไม่ไปจากที่นี่ทำไมมันไม่น่าอายใช่ไหม เรารู้ว่านายรู้ความจริงที่ถูกซ่อนอยู่ในเมืองนี้ ความอยากรู้อยากเห็นของนาย มันสาบนายเข้าแล้ว <laughs> กดไหน อะไรเนี่ย หกสิบหกสิบอะไร หกสิบห้าสิบเจ็ดกูต้องวิ่งหนีรอหรืออะไรโอ้แล้วคนที่กูช่วยมันไว้ทั้งหมดไม่ได้เหรอ เราช่วยไว้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเหรอ นอนโอ้โหมีมีดด้วยแม่งมีมีดด้วยโอ้โหแม่งแม่งฆ่าใครเนี่ยมึงฆ่ากระต่ายแดกกันเองอุ้ยอะไรครับเนี่ยเออแล้วกูต้องไปไหนวะ กูต้องไปไหนโอ้โหแม่งแดกกันยับเลยโอ้โหเผาเผาโอ้โหไม่ใช่กระต่ายด้วยแล้วกูต้องวิ่งไปไหนเนี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห กูต้องไปไหนเนี่ยยี่สิบห้าวิแล้วกูตายได้เลยนะเนี่ยเออไปไหนวะกูต้องไปไหน อืมออกออกทางไหนดีวะเออออกทางไหนกูโดดตายเลยแล้วกัน ไม่เอาฉันจะไม่ยอมเป็นพวกแกเออเออไปทางนี้เหรอไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไงห้าวิไม่ทันแล้วแหละหนีไม่ทันแล้วก็ไปดูเฮ้ยไอคนนี้ยังยืนอยู่ เฮ้ยศูนย์เอาแล้ว โดนอะไรหรือเปล่า อ้าว ไอบอส ทู เอ็กซ์ ก็เป็นหนึ่งในนั้น You save the town เราช่วยเมืองนี้ไว้ <laughs> ด้วยการเป็นอาหารให้พวกมันน่ะเหรอ เศร้าอ่ะคุณตายแล้วเหรอเนี่ย และแล้วครับ เกมนี้ก็จบลงนะครับ ไม่รู้ว่าจะมี อี พี สอง หรือเปล่า หรือว่าจะมีอัปเดตอะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า BunnyTale หรือว่าเรื่องเล่ากระต่ายนะครับ แต่ว่าผมชอบนะเกมนี้ดูมีความหลอนมีความ jump scare เล็กๆ น้อยๆนะครับ ถือว่าสนุกสนานละกันเนาะพอแบบว่าได้กระชุ่มกระชวยหัวใจนะครับ ใครที่เคยเล่นแล้วแล้วเคยทำอะไรที่มันนอกเหนือจากที่ผมทำนะครับ แล้วมันมีตอนจบที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบยังไงเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo มาเป็นพวกเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ BunnyTale และผมบอสชูจะต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ